ฮัลโหลสวัสดีจ้า ตอนนี้นิกกี้อยู่Thai Festival at Southampton มาขายของเป็นมื้อที่สองแล้ว กี้อยากสิบอกว่ามื้อวานนี้ขนาดฝนตกแต่ตอนเช้าเนาะกี้มาตั้งร้านประมาณ6โมง7โมงฝนตกลงมาจะว่าฮอด10โมง11โมง กะกางเต็นท์ตากแดดนั่นล่ะ <laughs> กางเต็นท์ตากฝนกางเต็นท์ตากฝน แต่ว่าคนก็ทยอยมาตอนประมาณบ่ายๆเนาะบ่าย2บ่าย3แดดก็เริ่มออก ของกะขายดีอยู่ เพราะว่าอีหยังหูบ่เพราะว่ามีหมู่เฮาคนอยู่ใน Facebook หมู่ใน Facebook ของนิกกี้นี่ล่ะมา say hello มาอุดหนุน มาพากันซื้อหมวกขนาดแดดว่าออกกับพากันแบบว่า มาซอยอุดหนุนนั่นนะมา say hello โอ้ยหมู่บ้านนี่ดีใจหลายดีใจแฮงหมู่เฮาแบบว่า เนาะคนแบบ ขนาดคิดว่า เฮาบ่เคยเห็นหน้ากันเนี่ยเฮาคอมเมนต์กันเฮากดไลค์ให้กันเนี่ยว่าที่นี่มื้อหนึงเฮาได้มาพ้อกัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเออดีใจนะดีใจบ่แม่นว่าโอ๊ยดีใจได้ขายของมันบ่แม่นจังซั่นมันถึงบ่ซื้ออีหยังมา say hello ก็ดีใจคือเก่าเพราะว่า มันเป็นความรู้สึกแบบว่า คนที่เคยรู้จักกันมาโดนแล้วบ่เคยพ้อหน้ากันจังซี่เนาะกี้อยากให้หมู่กี้ที่อยู่ใน Facebook ผู้ใดมาเที่ยวงาน Southampton Thai Festival เนาะให้มาเที่ยวให้มาเบิ่งบรรยากาศงานไทยว่าเป็นจังไดผู้ใดบ่เคยมาเที่ยวให้มาเที่ยวกัน เพราะว่ามื้อนี้แดดสิออกแล้วก็ สีบรรยากาศสิดีเติบอยู่มื้อนี้แดดออกบ่มีฝนตกดอก เมื่อวานนี้ พวกน้องๆเซาแทมตันก็ดีหลายหลาย เมื่อคืนนี้ก็ไปนอนอยู่บ้านน้อง BC เซาแทมตันบ่ได้นอนอยู่ในเต็นท์ไปนอนบ่ได้นอนอยู่ในรถ <laughs> สำบายเมื่อคืนนี้ จ้ากี้อยากสิมาบอกว่า ขอบคุณหมู่เฮาหลายๆ ขอบคุณน้องๆ ที่มาอุดหนุนที่มาให้กำลังใจ ขอให้ขายดีๆ มาอวยพรจังสันจังสีนะ เป็นกำลังใจให้นิกกี้ ได้มีกำลังใจขายของต่อไป พยายามแบบว่า เอาวัฒนธรรมเอาของบ้านเฮามาขายให้ฝรั่งมาให้เขาได้เบิ่งว่าของบ้านเฮาเป็นจังไดงามแค่ใดเนาะซึ่งในราคาที่ขายเฮาก็ขายบ่แพงเฮาขายอย่างมี จรรยาบรรณ <laughs> บ่ได้ขายแพงทะลุเป้าขนาดนั้นนะจังใดกะแวะมาเบิงมาชมกันเด้อจ้า ร้านนิกกี้สยามคราฟ แต่ว่าคนหมู่เฮาก็ฮู้กันแล้วล่ะว่าร้านซื้ออิหยังถ้าเห็นคนแต่งตัวหน้าตาแบบนี้มื้อนี้ก็ให้เขามาทักเด้อถ้าผู้ใดเบิ่งวิดีโอดีอยู่บายขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายจ้า